แชร์โมเมนต์มุ้งมิ้ง ริว วชิรวิชญ์แชร์มวลมุ้งมิ้งเต้ยจรินทร์พรหนึ่งคลิปหลายเหตุการณ์ทำคนสงสัยคู่นี้อะไรยังไงริวเต้ยจิ้น หรือคู่จริงแซวสนั่น แถมมีคนถามเป็นแฟนกันเหรอ ทำเอาหลายคนเห็นแล้วอดจับตาไม่ได้เมื่อในไอจีของนักแสดงหนุ่มริว วชิรวิชญ์ได้ลงคลิปแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารัก ซึ่งในนั้นมีช็อตที่อยู่กับนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรหลายช็อตมีความหยอกกันมุ้งมิ้งแถมสาวเต้ยก็มาคอมเมนต์ว่า JO เด็ก พร้อมอีโมจิรูปน้องหมาจนมีคนสงสัยว่าคู่นี้อะไรยังไง งานนี้ก็มีคนคอมเมนต์ถามไถ่ในไอจีของหนุ่มริว วชิรวิชญ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเต้ยจรินทร์พรกันไม่น้อยมีทั้งคนที่ขอจิ้นกับคนที่สงสัยว่าเป็นคู่จริงหรือเปล่าอาทิริวเต้ยนี่ยังไงนะมากกว่าพี่น้องชัวร์ไม่เคยเห็นริวลงรูปสนิทสนมกับนสดหญิงคนไหนเท่านี้มาก่อนเลยอีกเราจิ้นเต้ยกับริวได้มาน่ารักไม่ไหวเป็นแฟนกันเปล่าอ้าวตอนแรกนึกว่าแต่ไอจีพี่เต้ยยังไงนาฮาเต้ยริวเป็นแฟนกันหรอคะเป็นแฟนกันแน่เลยฮิวเคมีเคใจดีมากเยอะฟริวเต้ย และอื่นๆ ขณะที่ในไอจีเต้ยจรินทร์พรที่รวมภาพโมเมนต์ครึ่งเดือนเมษายน 2567 ก็มีช็อตที่ร่วมเฟรมกับหนุ่มริว วชิรวิชญ์พร้อมแท็กหาด้วยส่วนสถานะของทั้งคู่จะเป็นยังไงมีลุ้นหรือไม่ต้องรอติดตามกันค่ะ